สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สาวสาว in Sweden มาอีกแล้วนะจ๊ะเนาะมาพบพ้อกับสาวสาว in Sweden เหมือนเดิมคือเก่าอีกแล้วนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า จ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้นะจ๊ะสาวเหลือหน่อยกะ ทำตามสัญญากะบ่แม่นทำตามสัญญากะเคยเกริ่นไว้นะจ๊ะเนาะว่า สาวเหลือหน่อยสิมาแก้ตัวจ้ะจะมาแก้ตัวเรื่องเนื้อนะจ๊ะเนาะ ครั้งที่แล้วสาวเหลือหน่อยกะกิน เนื้อสิงโตแบบเหนียวจ้ะเหนียวแขวปลอมแทบหักจ้ะทุกคนจ้าแทบหลุดออกมานะจ๊ะเนาะโอ้ยอยากหัวเจ้าของ อยากหัวเจ้าของจ้ะพี่น้องจ้ะครั้งที่สองนะจ๊ะก็เหนียวอีกคือเก่าแหละจ้ะซาดว่าซื้อเนื้อผิดนะจ๊ะทุกคนจ้ะก็ กินไปก็บ่ลองแขวไปบ่ลองคอไปนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยอยากจ้ะ น้ำลายไหลจ้ะเพราะว่าเห็นก้อนนี่แล้วก็น้ำลายไหลนะจ๊ะพี่น้องจ้ะนี่แหละจ้ะมองนี่แหละจ้ะสาวเหลือหน่อยซื้อมาแก้ตัวจ้ะถ้าเบิ่งนะจ๊ะว่าเพิ่นสิเหนียวคือเก่าบ่ลงทุนมื้อนี้ลงทุนขนาดลงทุนไปไกลจะไปซื้อเนื้อมาจ้ะ ก็ นี่แหละจ้ะ กะสาวเหลือหน่อยกะได้มาจัดการสิมาจัดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะ ก้อนบักเอฟบักโตเลยจ้ะพี่น้องจ้าถ้ากินบ่หมดกะเทียน เก็บไว้กินมื้อลุนนะจ๊ะสาวเหลือหน่อยอาจสิกินบ่หมดดอกจ้ะกินหมดนี่ก็พอดีละจ้ะขี้กระตือกเต็มท้องนะจ๊ะพี่น้องจ้ะกะกินได้ซ้ำกินได้นะจ๊ะพี่น้องจ้ะกะคอยเบิ่งนะจ๊ะว่าสิกินได้ซ้ำใดนะจ๊ะเนาะ น้ำลายไหลจ้ะทุกคนจ้ะน้ำลายไหลอีกแล้วคือเก่าคือเก่า พามากินจ้ะอากาศมื้อนี้กะ คืนฝน กะที่ตกแน่แดดออกแน่ กะครึ้มแน่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วตามเคยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ากะสาวเหลือหน่อยก็บ่รู้ที่พากันไปไสเนาะกะเลย สิกินจ้ะมาจ้ะ กะอย่าเว้าหลายอย่าให้ห่างนะจ้ะเนาะเดี๋ยวสาวเหลือหน่อยจัดก่อนจ้ะนี่แหละจ้ะก่อนเฮาสิกินนะจ้ะเนาะสาวเหลือหน่อยกะขออนุญาตนั่นจ้ะปอกจ้ะที่จัดปอกนะจ๊ะเนาะมาจ้ะที่จัดปอกจะกรึบนะจ๊ะเนาะมาจากซ่องฟิตนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าปอกปอกก่อนนะจ๊ะเนาะ อู้เย็นจ้ะทุกคนจ๋าเย็นจากจากเลยเย็น <coughs> กะกินแกปอกเดียวนะจ๊ะเนาะสาวเหลือหน่อยกะจิขาขี้กระตือกจ้ะ ก่อนสาวเหลือหน่อยสิปอกเนาะเดี๋ยว จากตอนหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยว โอ้ เนื้อสดสดแดงแดงนะจ๊ะเนาะเป็นปอบอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า สิงโตเฒ่าแล้วก็ปอบเฒ่านำนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวค้างไว้จังซี่ก่อนเนาะจ๊ะเนาะเดี๋ยว มาจ้ะ ซนจ้ะจวด อ๋อ เสียดายเฮีย แซ่บ กับแก้วน้องพรอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่ขมนะจ๊ะเนาะคือสิหมดอายุจ้ะทุกคนจ้ะก็เลยเป็นบ่ขมนะจ๊ะเนาะถั่วลันเตาจ้ะไป ย่างไปเก็บมาบางใดนี่จ้ะ หวานๆจ้ะ แซ่บ ลืมกระเทียมจ้ะทุกคนจ๋ามาจ้ะกินน้ำสาวเหลือหน่อยมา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  บ่เอาตอนใหญ่ดอกจ้ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวติดคอนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสิไปฟื้นอยู่โรงพยาบาลสาวเหลือหน่อยบ่อยากไปฟื้นโรงพยาบาลจ้ะถ้าติดคอแล้วเอาออกยาก <laughs> มันสิเดซามอเล่ก่อนนั่น <laughs> ก่อนกินหมดนะจ๊ะเนาะมาจ้ะ คำนี้ให้พ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะเนาะมาจ้ะ เสียม อยู่พักไปหมองอื่นก่อนจ้ะเครื่อง โอ้ย แซ่บจ้ะ ผักมันหลายจ้ะผักหลายหลายจ้ะพี่น้องจ้าสาวเหลือหน่อย บ่ได้ซื้อผักเนาะจ้ะเนาะผักกะหลายมือเติบเลยจะเหี่ยว <laughs> เหี่ยว <laughs> เขาเอิ้นว่าเหี่ยวคืออีหยังเนาะจ้ะบ่อยากว่า <laughs> ออกสื่อเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องคิดกันเอาเองเนาะจ้ะเนาะ แซ่บๆเลยจ้ะ พันจ้ะ สาวเหลือหน่อย อยากกิน น้ำจิ้มหลายๆจ้ะถ้าเนื้อแล้วบ่เท่าใดจ้ะต้องพันแล้วก็ จุ่มจวกลงไปเลยนะจ๊ะนี่นะนี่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 จ้ะนะจ้ะของคำนี้ของสาวเรือหน่อยนะจ๊ะเนาะบ่ให้ดอก หวง หอมจ้ะ พ่อแม่พี่น้องบางคนอาจจะ คิดอยู่ในใจเนาะว่าสาวเหลือน้อยเป็นหยัง เวลาหย่ำคือหย่ำตรง ผานหน้านะจ๊ะ ผานหลังสาวเหลือน้อยหมดแล้วจ้ะ <laughs> หมดกะหลายเล่มอยู่จ้ะทุกคนจ๋าหย่ำทั้งหลังบ่ได้เนาะจ้ะกะ ใส่ หย่ำเอาทั้งหน้านะจ๊ะก็คือ นั่นละจ้ะผานหน้ามีแต่ผานหลังบ่ดีเนาะจ้ะเนาะกะ แค้นๆไปจ้ะบางเทื่อกะ เนื้อกะหย่ำบ่แหลกกะเตะเข้าโกปุ๊บพอเตะเข้าโกปุ๊บติดคอปั๊บเลยจ้ะทุกคนจ้ะ <laughs> บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> บ่ได้ตัวเนาะจ้ะเนาะผานหน้าดีแต่ผานหลังบ่มีเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะจัดจ้ะ ถ้าสาวเหลือน้อยกินกับคงกับข้าวอาหารดีๆแซ่บๆนะจ๊ะก็คิดฮอดเฒ่าพ่อเฒ่าแม่นะจ๊ะเนาะ คิดฮอดพ่อกับแม่นะจ๊ะเนาะสาวเหลือน้อย อยากให้เพิ่นกินนำจ้ะแต่ มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะจ๊ะเนาะเพราะว่าก็อยู่คนละประเทศกันจ้ะ อันนี้คำนี้ให้พ่อจ้ะตอนบางๆนะจ๊ะพ่อสาวเหลือน้อยก็บ่มีแขวมาพ่อ กินจุเนื้อกับสาวเหลือน้อยไหม แซ่บจ้ะทุกคนจ้ะจังสี่เลย ซื้อมาบ่ผิดจ้ะ บ่เหนียวคือเก่าจ้ะยำแหลกจ้ะซื้อมาถูกแล้วจ้ะ อันนี้คำนี้ให้ท่านแม่จ้ะแม่มากินน้ำสาวเหลือน้อยมา แซ่บๆนะจ๊ะเนาะ พ่อไปแล้วแม่ก็มาจ้ะบัดนี้มาแม่มา สะระแหน่ แซ่บจ้ะ จ้าทุกคนจ้าบางใดสาวเหลือน้อยไปเปลี่ยนเสื้อมานะจ๊ะ เฮ็ด แก้วหรือน้ำพริกนี่เองนะจ๊ะเหียใส่เสื้อนะจ๊ะเนาะก็เลยไปเปลี่ยนมาจ้ะกะ เบิ่งแปลกๆแล้วจ้ะเนาะสีเดียวกันนี่แหละสีชมพูคือกันเนาะจ้ะแต่คนละโตเนาะจ้ะเนาะกะบ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะความอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะจ๊ะทุกคนจ้ะมาจ้ะมากินต่อนะจ๊ะเนาะ ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วก็เป็นผู้ใหม่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> เห็นบ่จ้ะ มาเลยจ้า จ้า ก็บ่อยากปอกอีกนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอนั่นปอกนะจ๊ะเนาะ อีกบ่จักมื้อสาวเหลือน้อยก็สิกลับไปเฮ็ดงานแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็ขับแต่รถ ขับแต่รถหลายก็บ่เคยได้ปอกกับหมู่นะจ๊ะเนาะ มาจ้า มาปอกจ้ะ นี่จ้า ยกจ้ะ โอเคจ้ะ พี่น้องจ๋า มาแซ่บกันต่อเลยนะจ๊ะ ใส่ป้ายขี้อีกแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ เครื่องจ้ะ มาไว้ตรงนี้เนาะ สาวเหลือน้อยเครื่องจ้ะ บ่ถนัดจ้ะ โอเค เห็นบ่จ้ะ เห็นก้อนนี่บ่ เห็นก้อนเนื้อบ่จ้ะ เพียนี่จ้ะ แก้วจ้ะ แก้ว แก้วน้องพรจ้ะ ก็บ่ค่อยขมดอก เพราะว่าหมดอายุ แซ่บ หยาบ ผักหยัง <coughs> ผักเหี่ยวจ้ะ ยำบ่ค่อยออก หยุด หยุด บักหัวเขียว ขนาดว่ากินข้างในน่ะยังวนอยู่ มาจ้ะ ให้พ่อแม่พี่น้องจ้ะ อึกนี่นะจ๊ะเนาะ อึกใหญ่ๆ โตๆ เลยนะจ๊ะเนาะ มาจ้า กระเทียม กระเทียมจ้ะ ผู้เฒ่าทำสวนจ้ะ ทางพุ้น ถั่วลันเตาหวานๆ จ้ะทุกคนจ้ะ แซ่บ เครื่องบ่จ้ะ อันนี้เนาะ แก้วจ้ะ แก้วก็บ่ขมดอกพี่น้องจ้ะ แซ่บจริงๆ จ้ะ หวานหวาน สดจากต้นนะจ๊ะ เพิ่นเอิ้นนั่นน่ะ เนาะ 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 <laughs> บางๆ จ้ะ เดี๋ยวติดคอนะจ๊ะนะ เทียม ติดปาก ติดแข้ว ผักติดแข้ว <laughs> มาจ้ะ มาเด้อ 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 ยกนำสาวเหลือหน่อยจ้ะ มาจ้ะ ผ่านนะ เพิ่มรสชาติในการกินเนาะจ้ะเนาะ บ่เรอก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ต้องเรอจ้ะ เอิกบักไงเลยจ้ะ วางไหนนะ แล้วก็จะมีก๊อกสองจ้ะ เสียดายบ่มีข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะ สาวเหลือหน่อย กินหมดแล้วจ้ะข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะ แก้ว คิดฮอดแม่จ้ะ แม่อยู่แก่งคอนะจ๊ะเนาะ แม่วอดนะจ๊ะ ไปยามใดก็ให้ลาวลาบให้กินนะจ๊ะเนาะ ไปซื้อเนื้อมาให้เฮ็ดให้กินนะจ๊ะเนาะ ฝีมือแม่แซ่บที่สุดจ้ะ มาจ้ะทุกคนจ้า แซ่บนำกันเลยนะจ๊ะ ปอกจ้ะ ขอปอกนะจ๊ะเนาะ อย่าว่ากันนะจ๊ะเนาะ ฮอลิเดย์จ้ะ หั่นอีกจ้ะ พันอย่างดีเหรอ ฮึ ผักคือหลายแท้ โอ้ย ขอโทษจ้ะ เป็นผู้หญิงผู้หญิงเพิ่นมาเอิ้นห้ามเลอนะจ๊ะเนาะ อุ้ย <laughs> จั่งซี้ล่ะจ้ะ <laughs> เลอโลด เอี่ยมนะจ๊ะ เพิ่นเอิ้นเอี่ยมนะจ๊ะ เอี่ยมโลดนะจ๊ะ มาจ้ะ คลิปนี้อาจจะยาวแน่นอนจ้ะพี่น้องจ๋า สาวเหลือน้อยกินแบบซ่าๆ โอ้ย คือสิเผ็ดแท้ อื้อหือ ขออภัยจ้ะ สาวเหลือน้อยเบิ่งอัน บ่ได้เบิ่งกล้องนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าสาวเหลือน้อยเบิ่งผู้เฒ่าอันทำงานอยู่ข้างหน้าจ้ะ เพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะ เป็นยายแก่ที่เพิ่นเกษียณแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ เพิ่นอยู่ผู้เดียวจ้ะ งมๆ ซาวๆ อยู่ข้างหน้าสาวเหลือน้อยตรงข้ามนี่จ้ะ จบหมดเลยจ้ะ แดงเฮ็ดจึ่งขึ่งอยู่จ้ะทุกคนจ๋า เห็นบ่จ้ะ แซ่บจ้ะ บ่เหนียวติดแข้วอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ แซ่บจ้ะ จ้ะ มา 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 เนาะ ให้เอิ้นดู เข้ามา มุดจอมาเลยจ้ะ
จ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ก็ได้เวลาอันอิ่มแล้วเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ๋า กะสาวเหลือน้อยกะกินได้ส่ำนี่ล่ะจ้ะ กะกินได้บ่หลายเนาะจ้ะ บู๊ย เว้าพะนะ <laughs> กินได้กะหลายอยู่จ้ะทุกคนจ๋า กะแก้โตนะจ้ะเนาะ แก้โตว่า แก้โตแทนนั่นครั้งสองครั้ง หรือว่านี่แหละค่ะ นี่แหละจ้ะ ครั้งที่สามเนาะจ้ะเนาะ แก้โตเป็นครั้งที่สามเนาะจ้ะเนาะ กะบ่เหนียวจ้ะทุกคนจ้ะ บ่เหนียว กินได้ดีมากๆ เลยเนาะจ้ะเนาะ กับมันป๊อกๆ ของสาวเหลือน้อยจ้ะ ป๊อกๆ ของสาวเหลือน้อยสองป๊อกเนาะจ้ะเนาะ กะสามป๊อกสี่ป๊อกก็ว่าไปเนาะจ้ะเนาะ แซ่บจ้ะ แซ่บแซ่บแซ่บ สาวเหลือน้อยกะสิขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า กะจั่งใดกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวสาว in Sweden ด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า ฝากขอบบุญขอบคุณหลายหลายนะจ๊ะเนาะ กะเข้ามารับชมและรับเบิ่งสาวสาว in Sweden เหมือนเดิมคือเก่านะจ๊ะเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเลยนะจ๊ะ ว่าสาวสาว in Sweden จะพาพี่น้องไปเที่ยวหม่องใด หรือไปพ้ออีหยัง หรือมากินอีหยังนะจ๊ะ หม่องนี่นะ เหมือนเดิมเช่นเดิมคือเก่านะจ๊ะเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า